พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในเจดีย์ชื่อว่าอัคคาฬวะ ทรงปรารภธิดาของนายช่างหูกคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อันทภูโต อะยังโลโก เป็นต้น ความพิสดารว่า วันหนึ่งพวกชาวเมืองอาฬวี เมื่อพระศาสดาเสด็จถึงเมืองอาฬวีแล้ว ได้ทูลนิมนต์ถวายทานแล้ว พระศาสดาเมื่อจะทรงทำอนุโมทนาในเวลาเสร็จภัตกิจจึงตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า ชีวิตของเราไม่ยั่งยืนความตายของเราแน่นอน เราพึงตายแน่แท้ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตของเราไม่เที่ยง ความตายเที่ยง ก็มรณะอันชนทั้งหลายใดไม่เจริญแล้วในการที่สุด ชนทั้งหลายนั้นย่อมถึงความสะดุ้ง ร้องอย่างขลาดกลัวอยู่ทำกาละ เหมือนบุรุษ เห็นอสรพิษ แล้วกลัวฉะนั้น ส่วนมรณะอันชนทั้งหลายใดเจริญแล้ว ชนทั้งหลายนั้นย่อมไม่สะดุ้งในการที่สุดดุจบุรุษเห็นอสรพิษแต่ไกลเทียว แล้วก็เอาท่อนไม้เขี่ยทิ้งไปยืนอยู่ฉะนั้น เพราะฉะนั้น มรณสติอันท่านทั้งหลายพึงเจริญ พวกชนที่เหลือฟังพระธรรมเทศนานั้นแล้วได้เป็นผู้ขวนขวายในกิจของตนอย่างเดียว ส่วนธิดาของนายช่างหูกอายุ16ปีคนหนึ่ง คิดว่า โอ้ธรรมดาถ้อยคำของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอัศจรรย์ เราเจริญมรณสติจึงควร ดังนี้แล้วจึงเจริญมรณสติอย่างเดียวตลอดทั้งกลางวันกลางคืน ฝ่ายพระศาสดาเสด็จออกจากเมืองอาฬวีแล้ว ก็ได้เสด็จไปพระเชตวัน นางกุมาริกาแม้นั้น ก็เจริญมรณสติสิ้น3 ปีทีเดียว ต่อมาวันหนึ่งพระศาสดาทรงตรวจดูโลก ในเวลาใกล้รุ่ง ทรงเห็นนางกุมาริกานั้นเข้าไปในภายในข่าย คือพระญาณของพระองค์ ทรงใคร่ครวญว่า เหตุอะไรหนอจักมี ทรงทราบว่า นางกุมาริกานี้จะเริญมรณสติแล้วสิ้น3 ปี ตั้งแต่ วันที่ฟังธรรมเทศนาของเรา บัดนี้เราไปในที่นั้นแล้ว ถามปัญหา4 ข้อกะนางกุมาริกานี้ เมื่อนางแก้ปัญหาอยู่ จักให้สาธุการในฐานะสี่แล้วภาสิทธิคาถานี้ ในเวลาจบคาถา นางกุมาริกานั้น จักตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เพราะอาศัยนางกุมาริกานั้น เทศนาจะมีประโยชน์แม้แก่ มหาชน ดังนี้แล้วมีภิกษุประมาณ500รูปเป็นบริวาร ได้เสด็จออกจากพระเชตวัน ไปสู่อัคคาฬววิหารโดยลำดับ ชาวเมืองอาฬวีทราบว่า พระศาสดาเสด็จมาแล้วจึงไปวิหาร ทูลนิมนต์แล้ว แม้นางกุมาริกานั้นทราบการเสด็จมาของพระศาสดา มีใจยินดีว่า ข่าวว่าพระมหาโคดมพุทธเจ้าผู้พระบิดา ผู้เป็นใหญ่เป็นพระอาจารย์ ผู้มีพระพักตร์ดังพระจันทร์เพ็ญของเราเสด็จมาแล้ว จึงคิดว่าพระศาสดาผู้มีวรรณะดังทองคำ อันเราเคยเห็นในที่สุด3 ปีแต่วันนี้ บัดนี้เราจักได้เห็นพระสรีระซึ่งมีวรรณะดังทองคำ และฟังธรรมอันเป็นโอวาทซึ่งมีโอชะอันไพเราะจับใจของพระศาสดานั้น ฝ่ายบิดาของนางเมื่อจะไปสู่โรงหู ได้สั่งไว้ว่าแม่ ผ้าสาดกซึ่งเป็นของคนอื่น เรายกขึ้นไว้ กำลังทอ ผ้านั้นประมาณคืบหนึ่ง ยังไม่สำเร็จ เราจะให้ผ้านั้นเสร็จในวันนี้ เจ้ารอได้หลอดแล้วพึงนำมาให้แก่พ่อโดยเร็ว นางกุมาริกานั้นคิดว่า เราใคร่จะฟังธรรมของพระศาสดา ก็บิดาสั่งเราไว้อย่างนี้ เราจะฟังธรรมของพระศาสดาหรือหนอแล หรือจะกรอด้ายหลอดแล้วนำไปให้แก่บิดา ครั้งนั้นนางกุมาริกานั้นได้มีความปริวิตกอย่างนี้ว่า เมื่อเราไม่นำด้ายหลอดไปให้บิดาพึงโบยเราบ้าง พึงตีเราบ้างเพราะฉะนั้น เรากรอด้ายหลอดให้แก่ท่านแล้ว จึงจะฟังธรรมในภายหลังดังนี้แล้วจึงนั่งกรอด้ายหลอดอยู่บนตั่ง แม้พวกชาวเมืองอาฬวีอังคาสพระศาสดาแล้ว ได้รับบาตรยืนอยู่เพื่อต้องการอนุโมทนา พระศาสดาประทับนิ่งแล้วด้วยทรงดำริว่า เราอาศัยกุลธิดาใดมาแล้วสิ้นทาง30 โยชน์ กุลธิดานั้นไม่มีโอกาสแม้ในวันนี้ เมื่อกุลธิดานั้นได้โอกาส เราจะทำอนุโมทนา ก็ใครๆในโลกพร้อมทั้งเทวโลกย่อมไม่อาจเพื่อจะทูลอะไรอะไร กับพระศาสดาผู้ทรงนิ่งอย่างนั้นได้ แม้นางกุมาริกานั้นแล กรอด้ายหลอดแล้วใส่ในกระเช้า เดินไปสู่สำนักของบิดา ถึงที่สุดของบริษัทแล้วก็ได้เดินแลดูพระศาสดาไป แม้พระศาสดาก็ทรงชะเง้อ ทอดพระเนตรนางกุมาริกานั้น ถึงนางกุมาริกานั้นก็ได้ทราบแล้วโดยอาการที่พระศาสดาทอดพระเนตรเหมือนกันว่า พระศาสดาประทับนั่งอยู่ในท่ามกลางบริษัทเห็นปานนั้น ทอดพระเนตรเราอยู่ ย่อมทรงหวังการมาของเรา ย่อมทรงหวังการมาสู่สำนักของพระองค์ทีเดียว นางวางกระเช้าด้ายหลอด แล้วได้ไปยังสำนักของพระศาสดา ถามว่าก็เพราะเหตุอะไร พระศาสดาจึงทอดพระเนตรนางกุมาริกานั้นแก้ว่า ได้ยินว่าพระองค์ได้ทรงปริวิตกอย่างนี้ว่า นางกุมาริกานั้นเมื่อไปจากที่นี้ ทำกาลกิริยาอย่างปุถุชนแล้ว จักเป็นผู้มีคติไม่แน่นอน แต่มาสู่สำนักของเราแล้วไปอยู่ บรรลุโสดาปัตติผลแล้วจักเป็นผู้มีคติแน่นอนเกิดในดุสิตวิมาน ในว่าในวันนั้นชื่อว่าความพ้นจากความตายไม่มีแก่นางกุมาริกานั้น นางกุมาริกานั้นเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ด้วยเครื่องหมายอันพระศาสดาทอดพระเนตรนั้นแล เข้าไปสู่ระหว่างแห่งรัศมีมีพันหก ถวายบังคมแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรข้างหนึ่ง ในขณะที่นางกุมาริกานั้น ถวายบังคมพระศาสดาผู้ประทับนั่งนิ่ง ในท่ามกลางบริษัทเห็นปานนั้นแล้ว ยืนอยู่นั่นแล พระศาสดาตรัสกับนางว่า กุมาริกา เธอมาจากไหน กุมาริกากราบทูลว่า ไม่ทราบพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เธอจะไปณที่ไหน กุมาริกากราบทูลว่า ไม่ทราบพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เธอไม่ทราบหรือ กุมาริกากราบทูลว่า ทราบพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เธอทราบหรือ กุมาริกากราบทูลว่า ไม่ทราบพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามปัญหาสี่ข้อกะนางกุมาริกานั้น ด้วยประการฉะนี้ มหาชนโพลทนาว่า ผู้เจริญทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงดู ธิดาของช่างหูกนี้พูดคำอันตนปรารถนาแล้ว อันตนปรารถนาแล้วกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เธอมาจากไหน ธิดาของช่างหูกนี้ควรพูดว่า จากเรือนของช่างหูก เมื่อตรัสว่าเธอจะไปไหน ก็ควรกล่าวว่าไปโรงของช่างหูกมิใช่หรือ พระศาสดาทรงกระทำมหาชนให้เงียบเสียงแล้ว ตรัสถามว่า กุมาริกา เธอ เมื่อเรากล่าวว่ามาจากไหน เพราะเหตุไรเธอจึงตอบว่าไม่ทราบ กุมาริกา พระเจ้าข้า พระองค์ย่อมทรงทราบความที่หม่อมฉันมาจากเรือนช่างหูก แต่พระองค์เมื่อตรัสถามว่าเธอมาจากไหน ย่อมตรัสถามว่าเธอมาจากที่ไหน จึงเกิดแล้วในที่นี้ แต่หม่อมฉันย่อมไม่ทราบว่า ก็เรามาแล้วจากไหนจึงเกิดในที่นี้ ลำดับนั้น พระศาสดาประทานสาธุการเป็นครั้งแรกแก่นางกุมาริกานั้นว่า ดีละ ดีละ กุมาริกาปัญหาอันเราถามแล้วนั่นแหละ อันเธอแก้ได้แล้ว แล้วตรัสถามแม้ข้อต่อไปว่า เธออันเราถามแล้วว่า เธอจะไปณที่ไหน เพราะเหตุไรจึงกล่าวว่าไม่ทราบ กุมาริกาพระเจ้าข้า พระองค์ทรงทราบหม่อมฉันผู้ถือกระเช้าด้ายหลอด เดินไปยังโรงของช่างหูก พระองค์ย่อมตรัสถามว่า ก็เธอไปจากโลกนี้แล้ว จักเกิดในที่ไหน ก็หม่อมฉันจุติจากโลกนี้แล้วย่อมไม่ทราบว่า จักไปเกิดในที่ไหน ลำดับนั้นพระศาสดาประทานสาธุการแก่นางเป็นครั้งที่สองว่า ปัญหาอันเราถามแล้วนั่นแลเธอแก้ได้แล้ว แล้วตรัสถามแม้ข้อต่อไปว่า เมื่อเช่นนั้นเธอ อันเราถามว่าไม่ทราบหรือ เพราะเหตุไรจึงกล่าวว่าทราบ กุมาริกา พระเจ้าข้า หม่อมฉันย่อมทราบภาวะ คือความตายของหม่อมฉันเท่านั้น เหตุนั้นจึงกราบทูลอย่างนั้น ลำดับนั้น พระศาสดาประทานสาธุการแก่นางเป็นครั้งที่สามว่า ปัญหาอันเราถามแล้วนั่นแลเธอแก้ได้แล้ว แล้วตรัสถามแม้ข้อต่อไปว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น เธออันเราถามว่า เธอย่อมทราบหรือ เพราะเหตุไรจึงพูดว่าไม่ทราบ กุมาริกา หม่อมฉันย่อมทราบแต่ภาวะคือความตายของหม่อมฉันเท่านั้นพระเจ้าข้า แต่ย่อมไม่ทราบว่าจะตายในเวลากลางคืน กลางวัน หรือเวลาเช้าเป็นต้น ในกาลชื่อโน้นเพราะเหตุนั้นจึงพูดอย่างนั้น ลำดับนั้นพระศาสดาประทานสาธุการครั้งที่สี่แก่นางว่า ปัญหาอันเราถามแล้วนั่นแลเธอแก้ได้แล้ว แล้วตรัสเตือนบริษัทว่า พวกท่านย่อมไม่ทราบถ้อยคำชื่อมีประมาณเท่านี้ ที่นางกุมาริกานี้กล่าวแล้วย่อมโพลธนาอย่างเดียวเท่านั้น เพราะจักษุคือปัญญาของชนเหล่าใดไม่มี ชนเหล่านั้นเป็นดุจคนบอดทีเดียว จักษุคือปัญญาของชนเหล่าใดมีอยู่ ชนเหล่านั้นนั่นแลเป็นผู้มีจักษุ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า อันทะภูโต อะยังโลโก ตันเกทะ วิปัสสติ สกุลโต ชาละมุตโตวะ อัปโป สักคายะ คัจฉติ สัตว์โลกนี้เป็นเหมือนคนตาบอดในโลกนี้ น้อยคนนักจะเห็นแจ้ง น้อยคนนักจะไปสวรรค์ เหมือนนกหลุดแล้วจากข่าย มีน้อย ฉะนั้น แม้นางกุมาริกานั้นได้ถือกระเช้าด้ายหลอดไปสู่สำนักของบิดาแล้ว แม้บิดานั้นก็นั่งหลับแล้ว เมื่อนางไม่กำหนดแล้วน้อมกระเช้าด้ายหลอดเข้าไปอยู่ กระเช้าด้ายหลอดกระทบที่สุดฟืมทำเสียงตกไป บิดานั้นตื่นขึ้นแล้ว ฉุดที่สุดฟืมไป ด้วยนิมิตที่ตนจับเอาแล้วนั่นเอง ที่สุดฟืมไปประหารนางกุมาริกานั้นที่อก นางทำกาละณที่นั้นนั่นเอง บังเกิดแล้วในที่สุดภพ ลำดับนั้นบิดาของนางเมื่อแลดูนางได้เห็นนางมีสรีระทั้งสิ้น เปื้อนด้วยโลหิตล้มลงตายแล้ว ลำดับนั้นความโศกใหญ่บังเกิดขึ้นแก่บิดานั้น เขาร้องไห้อยู่ด้วยคิดว่า ผู้อื่นจะไม่สามารถเพื่อยังความโศกของเราให้ดับได้ จึงไปสู่สำนักของพระศาสดา กราบทูลเนื้อความนั้นแล้ว กราบทูลว่าพระเจ้าข้า ขอพระองค์จงยังความโศกของข้าพระองค์ให้ดับ พระศาสดาทรงปลอบเขาแล้วตรัสว่า ท่านอย่าโศกแล้วเพราะว่าน้ำตาของท่านอันไหลออกแล้วในการเป็นที่ตายแห่งธิดาของท่านด้วยอาการอย่างนี้นั่นแล ในสงสารมีที่สุดที่ใครๆไม่รู้แล้ว เป็นของยิ่งกว่าน้ำแห่งมหาสมุทรทั้งสี่ ดังนี้แล้วจึงตรัสอานมะตัคสูตร เขามีความโศกเบาบาง ทูลขอบรรพชากับพระศาสดา ได้อุปสมบทแล้วต่อการไม่นาน บรรลุพระอรหันต์แล้วดังนี้แล อรรถกถาขุททกนิกายคาถาธรรมบท โลกวรรคที่13เรื่องธิดา นายช่างหูก